สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเก้าอี้ล้างไตระบบไฟฟ้านะครับ รุ่น UQ7028 นะครับ ตัวเก้าอี้รุ่นนี้นะครับ ก็จะออกแบบการทำงาน โดยควบคุม โดยใช้รีโมทนะครับ control นะครับ ตัวของเก้าอี้ไฟฟ้า รุ่นนี้นะครับ ก็โครงสร้างจะทำด้วยเหล็กพ่นเคลือบสีนะครับ ตัวของ พนักพิงหลังสะโพกและปลายเท้าจะแบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับ มีขนาดความกว้างนะครับอยู่ที่ 58 เซนติเมตรนะครับ ความยาวรวม 3 ส่วนนี้นะครับก็อยู่ที่ 180 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ จะหุ้มปิดด้วยส่วนของพลาสติกขึ้นรูปนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ส่วนของแขนนะครับ เราสามารถกางออกด้านข้างได้นะครับ เพื่อความสะดวกในการขึ้น ตัวเก้าอี้นะครับเราสามารถล็อกได้เช่นกันนะฮะ มีถาดสำหรับวางอุปกรณ์นะครับ สามารถเหวี่ยงออกทางด้านข้างได้ หรือถอดออกได้เมื่อไม่ใช้งานนะครับ ล้อนะครับก็จะเป็นขนาด 3 นิ้วนะครับ มีจำนวน 4 ล้อนะครับ มาพร้อมกับระบบล็อกล้อทีละล้อนะครับ นั่นก็คือล็อกปลดล็อกทีละล้อ การทำงานนะครับจะทำงานโดยใช้รีโมทคอนโทรลนะครับ ก็จะ ฟังก์ชันแรกนะครับ ก็สามารถปรับหลังขึ้นได้ 90 องศานะครับ ปรับเอนนอนราบได้นะครับ ฟังก์ชันต่อมานะครับ ก็จะปรับขาขึ้นได้นะครับ ปรับขาขึ้นลงได้นะครับ 50 องศาตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันต่อมานะครับ ก็จะเป็นการปรับระดับสูงต่ำนะครับ โดยปรับระดับต่ำสุดเนี่ยวัดจากพื้นถึงขอบเบาะเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ต่ำสุด 57 เซนติเมตรนะครับ สูงสุดก็จะอยู่ที่ 72 เซนติเมตรนะครับ โดยเราสามารถ control การปรับสูงต่ำได้ด้วยรีโมทคอนโทรลเช่นกันนะครับ และอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือจะเป็นการปรับในส่วนของรองรับฝ่าเท้านะครับ ซึ่งสามารถปรับ สไลด์ขึ้นลงได้ 15 เซนนะครับ ในส่วนของปลายเท้าตัวนี้นะครับ กรณีความสูงคนไข้แต่ละท่านไม่เท่ากันนะครับ ก็จะมีตัวยันปลายเท้าให้ด้วยนะครับ ก็จะทำให้เกิดความสะดวกสบายด้วยเช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเก้าอี้ ระบบไฟฟ้าสำหรับล้างไตเนี่ยนะครับ ออกแบบมาให้มีความ นอนสบายนะครับ ก็สามารถใช้งานได้โดยสะดวกเช่นกันนะครับ แล้วก็เก้าอี้ตัวนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของระบบ CPR นะครับ ก็คือสำหรับปรับส่วนหลัง กลับสู่แนวราบนะครับ โดยจะมีคันโยกนะครับ อยู่ทางด้าน หลังฝั่งนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถทำงานได้ก็คือ กรณีต้องการปรับราบเนี่ยจะมีก้านปรับอยู่ตรงนี้นะครับ ปรับบีบเสร็จปุ๊บเก้าอี้ก็จะปรับลงราบทันทีนะครับ เพื่อกรณีทำหัตถการผู้ป่วย ฉุกเฉินนะครับ นี่ก็จะเป็นเก้าอี้ล้างไตระบบไฟฟ้ารุ่น UQ7028 นะครับ สนใจติดต่อบริษัท Universal Quality จำกัดครับ